หุ่นที่มีอาวุธทุกรูปแบบ ไม่เชื่อ
สวัสดีวันที่อากาศร้อนแต่ที่บ้านของผมฝนตก สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK นะครับเมื่อไม่นานมานี้นะฮะได้มีการฉายอนิเมะ Gundam Build Metal ไม่ใช่ Metal ทุย Metal Verse ใช่ไหมฮะเป็นไงครับผมมีใครได้ดูแล้วบ้าง รู้สึกยังไงกับตอนที่หนึ่งบ้างฮะ สำหรับผมเนาะอันนี้ขอพูดแบบคร่าวๆก่อนว่าผมยังไม่บอกนะว่ามันสนุกหรือไม่สนุกเพราะผมขอดูจนจบก่อนแต่ว่า ในตอนที่หนึ่งก็ถือว่าโอเคแต่ผมไม่ค่อยชอบหุ่นพระเอกเท่าไหร่ มาด้วยวันนี้นะครับเราจะมาทำเกาะกระแสเกี่ยวกับตัวของ Gundam Build Fighter อีกแล้วนะฮะโดยตัวที่ผมก่อนหน้านี้เราได้ทำไปแล้วก็คือหุ่นตัวของ Ice Gundam แล้วก็ Reborn Gundam วันนี้นะครับผมเราจะมาปิดโปรเจกต์นี้ด้วยการทำหุ่นตัวสุดท้ายหุ่นตัวสุดท้ายในเครือของ Gundam Reborn มานะครับผมโดยตัวที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือตัวนี่เลยครับผมตัวของ Reversible Gundam นั่นเองนะครับมา ด้วยคำว่า Reversible นะครับแปลว่าการย้อนกลับหรือการกลับมาเป็นนะฮะ มันจะกลายเป็นว่าการกลับไปกลับมาเปลี่ยนจากอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับมาเรามาดูวิธีเล่นของตัวของ Reversible กันดีกว่านะครับด้วยตัวนี้นะครับเบสของมันก็จะมาจากตัวของ Reborn Gundam เลยซึ่งคนขับนะครับ <laughs> ผมขอเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันคน builder ก็คือตัวของอลันนะฮะจำนามสกุลไม่ได้ สำหรับไอตัวนี้ผมต้องขอพูดก่อนว่ามันมาจากภาคพิเศษซึ่งไอตัวของ Reversible อ่ะดันไปเป็น <laughs> หุ่นที่ประกอบเสร็จแล้วแต่ว่าตัวของอลันอ่ะไม่ได้เอามาขับแต่จะให้ AI ที่เป็นระบบของไอ้ Gundam Build อ่ะมาเล่นแทนซึ่งคนขับของมันก็จะมี2คนครับผมก็คือตัวของ รีวงส์อาร์มาร์กแล้วก็ตัวของอามูโรเรนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นดีไซน์ของมันคร่าวๆนะครับผม ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับตัวเนี้ยผมอยากได้ high grade ของตัวนี้มากๆแม่งพอจะซื้อแล้วแม่งไม่เคยทันสักทีหาในตลาดมือสองก็ไม่มีเหมือนกันพอแม่งมีกูก็ไม่มีตังค์โอ้กูเซ็งกับชีวิตโอเคนะครับผมมาเรามาดูวิธีเล่นกันเลยดีกว่าตัวนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผมแถมมีฟังก์ชันที่ ผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคมันค่อนข้างแบบค่อนข้างเล่นง่ายด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรที่ซ่อนอยู่ มาแล้วมาดูท่าฟันปกตินะฮะ ปั๊บโคตรเท่นี่ โดยตอนฟันอันนี้นะครับผมคนที่ควบคุมไอตัวของหุ่นนี้ก็คงเป็นตัวของรีวองอาลามาร์กเนาะมาเดี๋ยวไปทางซ้ายป้าบป้าบป้าบนี่ มาในส่วนของท่าที่2นะครับอันนี้จะเป็นแบบท่าปกติ จะเป็นการกระแทกให้คลื่นมันแบบ กระแทกใส่ศัตรูอ่ะแล้วพอด้านหลัง เราจะกลายไปเป็นตัวของ Reversible Cannon นั่นเองนะฮะ มันก็เหมือน Reborn Cannon นั่นแหละมา ปั๊บถ้ายิงนี่ตัวนี้ก็มีไรเฟิลเหมือนกันนะฮะมีไรเฟิลเหมือนกันซึ่งค่อนข้างเท่เลยเรามาดูในส่วนของท่าที่1กันดีกว่าครับ ท่าปกติ จะเป็นการปล่อยแฟงออกไปนะฮะเนี่ยสำเนียงเป๊ะไหนถ้าด้านหลังจะเป็นการปล่อยสลิงเพื่อกระชากเข้ามาเท่านั้นเองครับมาในส่วน combo ตัวนี้เป็นท่าที่ผมชอบสุดๆมันเล่นง่าย
新たな敵部隊が
มาพอเรากลายมาเป็นตัวของ Reversible Cannon นะฮะโอ้โหนี่เราจะเห็นได้ว่าปีกที่พับอยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะกับโล่อะมันจะกลายมาเป็นตัวแขนแบบงี้ๆง้อยๆตัวเล็กๆตาเล็กตาน้อยนี่แล้วก็ปืนก็จะงัดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับมาคอมโบ แล้วถ้าด้านหลัง จะเป็นการเว้นระยะห่างจากศัตรูนะครับมา
新たな敵部隊が接近中。
ทีนี้ นี่ตัวนี้จะมีฟังก์ชันซ่อนอยู่ก็คือ skill ที่2ของตัวของ Reversible นะครับนี่ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันคือการเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับถ้าหากว่าโดน ยิงไม่รู้ถูกฟันหรืออะไรก็ได้ ตัวของ Reversible นะครับจะเคาน์เตอร์โดยการยิง beam ใหญ่ออกไปหนึ่งครั้ง ใช่ซึ่งเอาจริงๆสำหรับผมอันนี้เป็นแค่ความคิดของผมผมคิดว่าตัวของ Reversible อ่ะสามารถป้องกันได้2รอบอย่างแรกคือป้องกันธรรมดาและอย่างที่2ก็คือการเคาน์เตอร์ เจ๋งปะผมว่าแม่งเจ๋งมากเลยนะเว้ยและถ้าไม่ตายครับผมมา นี่อันนี้คือสิ่งที่สุดยอดที่สุดครับผมคือตัวของ Reversible Gundam จะกลายเป็น Tank Form ด้วยอันนี้จะเป็นการยิง beam ใหญ่นะครับผมส่วน combo ก็มีเหมือนกันทำเล่นไป นี่ครับผม combo ของมัน เจ๋งปะ นี่และยังไม่พอนะครับยาวยังเรายังรีวิวไม่หมดนี่
警戒してください。
ถ้าว่าเข้าไปใกล้ๆเป็นการยิง beam นี้อันนี้เป็นพุ่งนะครับตัวของ Reversible นะครับที่เป็น Tank Form แบบนี้จะ ไม่มีป้องกันแจกพุ่งเข้าหาศัตรูเรื่อยๆนะฮะไม่มีแบบว่าเอ้ยล้มอะไรอย่างนี้แต่ความเสียหายก็ยังเสียหายหนัก แต่ก็ถูกทดแทนด้วยการที่แบบว่า beam ของ Reversible ค่อนข้างแรงแรงกว่าตัวของ Reborn กับตัว Ice อีกนะครับมา ก็จะเห็นไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวของ Reversible นะครับโอเคทีนี้เราไปลองสู้จริงเลยดีกว่ามา let's go ก็มาสิวะ คืออยากบอกอย่างนี้นะครับผมว่าตัวของ Reversible Gundam มาเป็นหุ่นลูกรักของผม ใช่ มาเถอะโอ้ยคิดว่ากูกลัวมากเลยวะฮะไอ้ Gundam Try Burning อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้นิ่งทั้งคู่เลยมาจัดมาก็มา เจอกูหน่อยเซไก มา ไปเลย ราอุน
十分に警戒してください。
โว้โว้เอานี่จังหวะที่เผลอจังหวะที่เผลอ เฮ้ยงับหัว เหี้ยแม่งงับหัวเอา กัดกัดกัด ไปฟ้องไอ้แว่นนะราอุน ไปเลยเนาะอีก๋อย ราอุน ทำดีมาก ราอุน โอ้ยบาย นี่เนี่ยราอุน แน่จริงก็ทำให้กูตายให้ได้สิ เซไกเอ้ย แกมาเล่นเล่นโอ๊ย อุ้ยอุ้ยชิตจีเซล บาโซ ที่นี่เราอยู่ในจักรยานจักรวาลบิวไฟเตอร์กัน ไปหาอีกตัวหนึ่งอีกหาอีกตัวหนึ่ง แกคิดว่าแกจะโอ๊ย ทำไมหุ่น <laughs> ไอหุ่นตัวประกอบจากภาค Double O นี่มันเฟียวจังวะเฮ้ยนายอีกคนนึงเฮ้ยเชี่ยชมรมคนรักจีเซลโอ้ยชมรมคนรักจีเซลเล่นกูแล้ว เอาบินผ่านกันเป็นเพื่อนเลย เชี่ยบ้าเอ้ยชมรมคนรักจีเซลแม่ง เอ้ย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 ทำเล่นตัวทำเล่นตัวจริงๆรอ Reversible อยู่เดี๋ยวมึงเจอ Reversible เฮ้ยจ้าจังหวะนี้ เอ้ยต่อยพลาด นี่แน่ชนเลย บาสโต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแน่แกล้งตายแกล้งตายอันนี้แกล้งตาย เจอของจริง แฟง เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาจี้จ้าให้มันมากไปนี่เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู นี่เห็นปะบอกแล้วว่ามันคือการเคาน์เตอร์ เก็บหมด ไหนไอตัวไหนที่มันเก่งๆอ่ะมาดิ ฟัง ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้ผมซ้อมเล่นมานาน โรเบตดิจิตอล เดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอ้ยไอหุ่นยูซี เปิดหลังเหรอเจอ ไหน ไอ้นี่เก่งเหรอ เก่งมากใช่ไหม เดี๋ยวลุกขึ้นมา จีหอย แบง ไม่ตายได้ไงวะ เดี๋ยวเอา ไป เรียกแม่งมั่วเลยแฟง เก่งปะโอ้ตัวเนี้ยแม่งเก่งมากๆเลยเว้ย วง นี่เดี๋ยวให้ดูท่าจบเดี๋ยวให้ดูท่าจบอีกท่าหนึ่ง เพราะท่าจบอีกท่าจะเป็นท่าของไอ้อามูโร่อะที่ยิงอะไรนะยิงหัวไอ้อันนั้นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้หุ่นของชา ไอ้ซีออนน่ะ โอ้โหเก็บ6โหดแสดมาเรามาเล่นอีกตาเราไป1-1กันดีกว่าเราไป1-1กันดีกว่า มา เชียร์ลุง
固定解除。効果を開始してください。
มาเถอะลุง เดี๋ยวผมจะใช้ Reversible Gundam ของผมจัดการลุงเอง โอ้ย ไอหุ่นบ้าฟันเนล ไม่ได้อีภาคซีดมันต้องเรียกอะไรดรากูน ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่รู้ไม่เคยดูภาคซีดผมบอกเลยนะผมไม่เคยดูภาคซีดและยังไม่มีแรงบันดาลใจที่จะดูด้วย แต่เห็นตัวอย่าง Freedom แล้วเห็นหุ่น Freedom ตัวใหม่แล้ว ผมก็ว่าเท่ดีนะถ้าทำสีใหม่อ่ะ มา ไปเลย Reversible Gundam
警戒してください。
ขอเปิดประเด็นแบบไกลๆหน่อย แป้งแปมแพมเขาให้นี่ ไหนลุง แพม เฮ้ยถอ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 ยนี่ ยอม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 ให้ยอมให้ แพมนี่ เฮ้ยมุมแอบแพม ยิงมา เคาน์เตอร์เอาไม่โดน เอ้ยโดนพอดี ไกลล่าง เฮ้ยมาฉา โอ้ยฉาเห็นแล้วกูขึ้นเลย เห็นแล้วกูขึ้นเลยฉา นี่ฟันอย่างเดียวไม่สนแล้ว กูไม่ใช้แล้วฟันนงฟันเนวเข้าไปฟันเลยเห็นแล้วขึ้นเลยหุ่นชาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไรเบียวอามูโลเบียวอามูโลเชียดชามึงพากคนสำคัญของกูไป ตัวอะไรวะเนี่ย เชีย ลูกน้องเก่าของรีบอร์นเอามาร์ค โอ้โอ้โอ้ รู้ดีนะมึงเนี่ย มาเอา <coughs> ได้เลยนายได้รับสิทธิ์นั้นตอนนี้อ้าว โอ้ยสตาร์วิงนิ่ง ราคาแม่หนู ไปบอกเซไกว่าอย่ามาโวยวายหน้าบ้านกู แบม อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เล่นเลยอ่ะนี่อันนี้เป็นท่าจบของอามูโร่ครับผม ที่ยิงซีออนนะ หุ่นนะ โคตร Easter egg โคตรไข่แปดกิน Easter egg ขออีกหนึ่งตาแล้วกันนะครับคราวนี้เราขอไปลงแรงอีกรอบนึงแล้วกันพอดีว่ารู้สึกว่าลูกรักของผมมันควรที่เฉิดฉายมากกว่านี้ มา มา ช่างเถอะเดี๋ยวขอดูฟอร์มทีมก่อน อาจืบอาจืบเต็มปะ โอเคเอาเซตนี้ก็ได้ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอ Reversible Gundam ของผมจัดการ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่า ว้าว <laughs> คลิปนี้ไม่เอาออกนะคลิปนี้ไม่เอาออกนะ เดี๋ยวเจอดูเดี๋ยวดูไอ้ไฮนิวกับไอ้ตัว อะไรวะ Freedom Strike Freedom เนี่ยเดี๋ยวเจอนี่ที่นี่เขาจักรวาล Build Fighters กัน มา เดี๋ยวไฮนิวเจอกูไฮแจ็ค ไปเลยลาอุน
入りました。十分に
ไปเลยนกอีก๋อย ทำดีนักโอ้ ราอุน นี่ขบมันลูกขบมัน เยี่ยม ลาอุน นกอีก๋อย โอ้ หมัดเคี้ยงควายหมัดเคี้ยงควาย เขาโง่ เอ้ยโอ้ เร็วมากเร็วมากเร็วมากชิบหายแล้วเอาจริงละเอาจริงละเพลงเมจินขึ้นละ นี่กระแทกกระแทก you know I am กระแทก ยึบ เอา เห่าใส่เลยเจอกูลาขาด หายไปไหนหายไปไหนเอาหายคู่ เอา เฮ้ยไอ้เหี้ยให้นิ้วบ้องข้าวหลาม มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากไหมว่าให้นิ้วบ้องข้าวหลามนะฮะ นี่ยิงขู่จากระยะไกล นี่แน่ยิงสองหน้า Reversible Gundam เคาน์เตอร์นี่ คิดว่ามึงเจ๋งมากเลยว่าเพื่อน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วปล่อยตุ้นทุนโอ้ยข้าวหลามข้าวหลาม เอามา ตัวอะไรมัน เลียกูวะเมื่อกี้อุ้ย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 รู้ตัวทีเด้งไปขนุนเลย เฮ้ย ไฮแจ็คไฮแจ็ค นี่แน่อ้าว เฮ้ยถอยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมา ไอ้นั่นอยู่ไหน เอ้า กูโดนร้อยอีกละ มาเจอ gundam ย้อม gundam ย้อม ไอ้บานาด ราคาบานาดคุง เหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรมันระเบิด มึงอะไรเนี่ยไมเคิลเบย์ขับปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวไอตัวนั้นยืนฟรีไอตัวนั้นยืนฟรี แกมันก็แค่หุ่นโอ๊ย โอ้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  shit เอาได้วัดได้วัดได้กูอยากวัดเหมือนกันขนาดไหนกันเชียววะ อึ๊บโอ้ ฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย ตาย มา เหลือตัวนี้ละ แบม ตายโอ้ หายดิวเอาโล ตายอีกแล้วโอเคนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนมากใครที่เจอผมในเกมนี้อย่าลืมผมเล่น Reversible Gundam และสำหรับโปรเจกต์ Gundam Reborn นะครับจบไปแล้วขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมด้วย